สวัสดีครับแซมนะครับ เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปพัทยานะครับ ไปดูกันว่าตัวแทนจำหน่าย CUTBOY ที่พัทยาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวแทนจำหน่ายที่ร้านที่พัทยาเนี่ยก็คือร้านประสบสุขนะ เป็น Omakase ปลาไทยนะครับ เจ้าของร้านนี่ก็คือเชฟอาร์นะครับเชฟอาร์เนี่ยครึ่งฟากหนึ่งของร้านก็จะเป็น Omakase นะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแผงมีดของ CUTBOY นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเชฟอาร์ตอนนี้กำลังจะทำ Omakase ปลาไทยเนาะเป็นที่แรกๆของพัทยา เดี๋ยวเราก็จะดูกันว่าไอ Omakase ปลาไทยเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าเชฟอาร์เนี่ยนะครับเขามีไต่ที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แล้วก็มีเรือที่จะออกไปตกปลานะ ไม่ใช่ปลาแหนะฮะเป็นปลาตกเบ็ดนะครับ ได้อะไรมาวันนั้นเขาก็จะขายปลาที่เขาได้มานะครับ ซึ่งเชฟอาร์เนี่ยเขาก็จะถนัดในเรื่องของการอิเคจิเมะหรือว่าการรีดเลือดของปลานะครับ ให้เนื้อปลาเนี่ยมันมีรสสัมผัสที่เด้งแน่นๆนะครับ ปลาไทยเนี่ยนะ พอให้เชฟอาร์เขาทำเป็นในแบบของเขาเองเนี่ยแซมก็คิดว่าก็ไม่แพ้ปลานำเข้าญี่ปุ่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองดูกันครับว่าปลาไทยเนี่ยผ่านมือเชฟอาร์มาแล้วเนี่ยเมนูจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ โอเคถึงแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมาร้านประสบสุขเนี่ยก็มาจอดรถในวัดธรรมสามัคคีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปร้านกันครับ โอเค เราก็มาอยู่ที่ร้านประสบสุขแล้วนะ อันนี้ก็เชฟอาร์นะครับเป็นเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้เชฟอาร์แนะนำว่าวันนี้เรามีอะไรทานกันบ้างนะครับ เชิญเลย
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับพอดีได้ปลาอันนี้จะเป็นไตจากฝั่งช่องแสมสารสัตหีบเรานะครับก็จะเป็นปลาเกรดอิคิจิเมะไล่เลือดทั้งหมดนะครับวันนี้ก็จะมีปลาเหลืองกะลีซีนะครับจะเป็นคล้ายๆกระพงแดงๆครับแต่ว่าเขาจะหางหางเขาจะออกสีเหลืองๆนะครับมีปลาเก๋าลายตุ๊กแกนะครับ
อ่า
แล้วก็มีปลาเป็นปลาสีขนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูให้
อ่าเดี๋ยวให้เชฟอาร์อธิบายหน่อยว่าพวกเนี้ยมีชื่อญี่ปุ่นไหม
จริงๆเอ่อชื่อญี่ปุ่นนี่เขาเขามีนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นเชฟอาหารสไตล์ตะวันตกอะเนาะผมไม่ค่อยจะได้จำชื่อ
อ่า โอเค
อ่าทางญี่ปุ่นเท่าไหร่เออจะยกตัวอย่างยังไงดีสีขนสีกุลเขาจะเรียกว่าอะไรนะพี่แซม
อ่า ชิมะอาจิ
อ่าอาจิพวกตระกูลอาจิอะไรแบบนี้ครับอ่า
อาจิ อ่า
แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นวงตระกูลเขาเรียกกาวเล่ที่มันเป็นหางแข็งนะฮะอ่า
อ่า โอเคพวกปลาหางแข็ง
ใช่
ได้
อย่างปลาเก๋าก็กรูเปอร์แต่ผมก็ไม่จริงๆญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจ
เออโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวให้เชฟอาร์
<laughs> ครับ
วันนี้มาเป็นตัวเลยเนาะเดี๋ยวเชฟอาร์เขาทำให้ดูว่าโอเคก่อนที่มันจะเป็นซาชิมิเนี่ยก่อนที่จะเป็นอาหารสำเร็จเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคเอาเลย
ครับ อ่า ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสีขนนะครับก็จะเป็นวงปลาหางแข็งนะฮะนี่ตรงนี้หางก็จะแข็งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยว
ที่เรียกว่าหางแข็งก็เพราะว่าตรงนี้มันแข็งใช่ไหม
ใช่ฮะเนี่ยที่หางเขาตรงนี้มันแข็งนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเอ่อแล่ตัวแรกแล้วก็เดี๋ยวทำเมนูให้ชิมกันเลยนะครับเดี๋ยวเมนูแรกผมจะทำเป็นปลาสีขนทาทาคินะครับอันดับแรกใช้มีดเดบะนะครับต้องคมๆนะนี่ฮะ
โอเค
เปิดตรงบริเวณหางเขาตรงนี้ก่อนนะครับ
ต้องเอานี้ออกเพราะมันแข็ง
อ่าต้องเอาอันนี้ออกเพราะมันแข็งครับเดี๋ยวเวลานั้นเราจะลอกหนังไม่ได้นะฮะนะครับสองฝั่งเลยนะครับ นี่ฮะ
คือนี้กินไม่ได้เลยล่ะต้องเอาออกมันคือเกล็ดแข็งใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับเคี้ยวใบฟันแตกเลย
อืมซึ่งไอ้เกล็ดเนี่ยมันอยู่ถึงกลางตัวท่านเอง
<laughs> แข็งมากฮะ ใช่ใช่อันนี้เราจะไม่เอาไม่ตัดหัวออกนะฮะ เพราะว่าเราจะได้เก็บตัวเขามาใช้แต่งจานด้วยนะครับส่วนที่เป็น ก้างลำตัวนะฮะ แล่เปิดสองฝั่งแล้วนะฮะ
อืม
ก็ชำแหละเนื้อออกมานะฮะ อ่าได้แล้วหนึ่งชิ้นนะครับ
โอเคสวยเลย น่ากินด้วยเนื้อใสกิ๊ก
เรียบร้อยนะครับได้ได้เนื้อแล้ว อ่าอันนี้หลังจากได้เนื้อตัวปลาสีขนมาแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะมาทำเอ่อเป็นจานแรกนะครับสำหรับปลาสีขนทาทาคินะครับก็เดี๋ยวมาถลกหนังก่อนนะครับ ให้หนังออกมาแบบนี้นะครับ ต้นหอมซอยละเอียดอย่างนี้เลยนะ โอเค ต่อไปจานต่อไปนะฮะ เดี๋ยวหลังจากเมื่อกี้เป็นสีคุณทาทาคินะครับทำเป็นสไตล์ซาชิมิไปแล้ว เดี๋ยวนี้มาต่อแบบลูกอีสานหน่อยนะฮะด้วยความที่คุณพ่อผมเนี่ยเป็นเชฟแล้วก็เป็นคนอุบลเนาะ
อืม อืม
ก็ได้สูตรลาบจากคุณพ่อมานะครับ
อืม
นะครับ อ่าตัวต่อไปเนาะจะเป็นปลาเหลืองรีซีนะครับอ่าที่เขาเรียกเหลืองอันนี้ไม่ใช่กระพงนะฮะไม่ใช่กระพงแดงนะอันนี้ก็เรียกว่าเหลืองกะลีซีนะครับมันก็จริงๆมันก็จะเป็นวงตระกูลเดียวกับพวกกระพงนะครับที่เขาเรียกเหลืองรีซีเพราะว่าเนี่ยฮะตามครีบตามหางก็จะเป็นเหลืองๆนะครับ
แล้วมันแตกต่างจากปลากระพงยังไงอ่ะ
แตกต่างจากปลากระพงยังไงใช่ไหมครับ
ไซส์เล็กกว่าเหรอ
มันอย่างนี้ฮะไซส์ไม่เกี่ยวมันก็จริงๆเนื้อนี่มีความใกล้เคียงกันมากแต่ว่าเหลืองรีซีเนี่ยเนื้อเขาจะแบบเหมือนจะแดงกว่าแล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนี่ยชัดกว่าปลากระพงอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมได้
อืม โอเค
test นะครับ
อืม
อ่าส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่เรียกเหลืองรีซีก็พวกชาวประมงชาวบ้านเขาจะเรียกตามลักษณะปลานะครับอ่าอย่างเงี้ยมันจะมีครีบเหลืองหางเหลืองนะครับสำหรับตัวนี้ที่เห็นหางขาดก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็คือตัวนี้เขาทำการไล่เลือดนะฮะเขาใช้ตัวลวดสแตนเลสนะฮะทำลายเส้นประสาทเข้าไปจากทางด้านหางนะครับอ่าหางก็เลยขาดไปนะครับ มาเดี๋ยวอันนี้เราจะมาใช้เทคนิคที่เรียกว่ายูชิโมะนะครับอ่ายูชิโมะก็คือการเอาน้ำร้อนเนี่ยสะดุ้งบริเวณหนังนะครับเพราะว่าเจ้าเหลืองรีซีเนี่ยหนังเขาไม่เหนียวนะครับหนังเขามีความนุ่มอ่ามาสามารถทานได้ทั้งหนังเลยมา เน้นที่บริวารเอ่อบริเวณครึ่งตัวบนนะฮะเดี๋ยวตรงหางนี่เราต้องตัดออกนะครับเพราะตรงหางมันเหนียวนะครับจะใช้ไม่ได้ นะครับ รอเขาโทรมาเช็คโปรไฟล์อยู่ ยิ่งเผาหนังมันยิ่งกรึบยิ่งอร่อย อ่านี่ต่อไปเก๋าลายตุ๊กแกนะครับโรยเดี๋ยวนี้มาสไลด์บางให้ชิมกัน ต่อไปจะเป็นข้าวอบปลารวมนะครับอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับอันนี้ขัดมาเรียบร้อยนะฮะขัดแล้วก็แช่เอ่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกก็ใส่ข้าวลงไปก่อนเลยนะครับ อันนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แบบนี้ ใช้หม้อกิกะตัวนี้หุงง่ายมากนะครับเป็นหม้อสองชั้นนะฮะเวลาเขาเดือดมันจะเหมือน เหมือนทำงานคล้ายๆกับหม้อแรงดันสูงทำให้ ข้าวที่อบอยู่ข้างในฮะนุ่มฟูเด้งดีมากเลยนะครับแล้วก็วิธีทำก็ง่ายมากแค่นี้ฮะไฟอ่อนๆไปแบบนี้นะฮะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับอ่าอ่านี่เป็นแก้มปลาเหลืองรีซีที่เราแล่ไปเมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปด้วย แก้มปลาเหลืองรีซีนะอร่อยมากตัวนี้ มีปลาเก๋า มาคลุกแบบนี้นะครับ ตำตำตำเลยฮะคลุกนี่วิธีกินข้าวอบให้อร่อย อันนี้จะเป็นเอ่อสปาเกตตี้นะครับผัดกับซีอิ๊วนะฮะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับแซลมอนย่างนะครับ อ่า
โอเค หลังจากที่กินข้าวฝีมือเชฟอาร์เรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูกันว่าเชฟอาร์เนี่ยที่เป็นเชฟมาหลายปีแล้ว แล้วก็ทำได้ทั้งอาหารเอเชียอาหารยุโรปนะครับ มีเซตมีดยังไงบ้าง เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าเชฟอาร์มีไล่ไปเลย อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เออจริงๆอันนี้เป็นมีดที่คุณลุงนะฮะเพื่อนของคุณลุงที่เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยซื้อมาให้นะครับคือตัวของแบรนด์หรืออะไรเนี่ยไม่ได้ระบุมานะครับก็เหล็กตัวนี้ดีมากนะครับ
เออ อืม อืม แต่ดูรู้เลยนะว่าเป็นของญี่ปุ่นเพราะว่าด้ามเนี่ยเป็นทรง D shape แล้วก็บนหัวเป็น
ครับ
เอ่อเขาด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ไม้นี่ท่าทางว่าจะเป็น
อันนี้เป็นไม้ของทาง CUTBOY
อืม
ก็คืออันนี้ส่งไปให้ทางพี่แซมครับเปลี่ยนด้ามให้
อ่า
ใช่
เนี่ย V shape สวยๆเลย
ก็คือตอนนั้นไอ้มีดความยาวเท่านี้มันหาซื้อยากนะฮะความยาวสามสิบหกเซนแล้วพอดีได้ราคาพิเศษก็เลยเอามาเลยแต่ก็ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
อ่า เออ แต่สามสิบหกเซนนี่นะเป็นมีดทรงที่แบบค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่าคนไม่ค่อยใช้ขออนุญาตนะครับ
ใช่ ครับ
ต่อไปเล่มที่สองล่ะ
อ่าอันนี้เป็นเอ่อยานากิบะนะครับเอ่อซาไกซึรุนะครับ
อ่า
อ่าตัวนี้เป็น white steel นะครับเหล็กชิโรกามิ ใช่ไหมครับพี่แซมมา
สวยเลย
ใช่อันนี้สภาพค่อนข้างจะ
ก็ดูมีดใช้งานนะฮะหน้าในหน้ามีดแทบจะหายหมดแล้ว
ใช่ฮะ อันนี้กล้าพูดว่าตัดปลามาเป็นแทบจะเป็นตันแล้วฮะตั้งแต่ร้านเก่าผมเมื่อใช้มาได้สองปีกว่าแล้วครับเล่มนี้แต่ว่าโอ้โหใช้หนักมากไม่มีเล่มสำรองเลยใช้เล่มนี้เล่มเดียว
อ่า อ่า อืม เนี่ยดูเริ่มจะเป็นเข็มแล้ว
นะ ครับ <laughs> อันนี้ก็รับ
เออ
อยู่ทุกอาทิตย์เลยฮะ
ต่อไปล่ะอันนี้
ตัวนี้เป็นมีดแม็กนะฮะแต่ว่าแบรนด์ไอตาแม็กหายไปแล้วอันนี้ก็ใช้งานเหมือนกันอันนี้จะส่วนมากจะเป็นงานเนื้อไก่
เออหายไปหมดแล้ว โคเนซุกินะครับ
ใช่อันนี้เมื่อก่อนตอนอยู่ห้องอาหารฝรั่งเศสเนี่ยจะได้ใช้หนักมากเพราะว่ามันจะหนักไปทางพวกเนื้อนกพิราบ
น้ำหนักดีด้วยนะแม็กแม็กก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะ
เป็ดไก่ ใช่ใช่ตัวนี้ของพี่แซมไม่มีแล้วด้วยครับ
อืม ต่อไป
อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ CUTBOY ไม่มีจำหน่ายแล้ว <laughs> เป็นซุยซินนะครับเป็นเอ่อสแตนเลสดามัสกัสนะครับแข็งมากตัวนี้เป็นมีดที่แข็งแรงมากอันนี้ส่วนมากผมจะใช้กับพวกงาน
ใช่
pantry งานครัวเย็นนะครับแล้วก็มีแร่พวกปลากระพงไซส์ห้าร้อยกรัมบ้างอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ใช้ดีมากนะฮะลองสังเกตมีดผมทุกเล่มนี่คือใช้งานจริงจริงๆเลยครับอ่า
อ๋อ อืม อันนี้ล่ะต่อไปดูทรงก็รู้แล้ว
ตัวต่อมาอันนี้เป็นแม็กเหมือนกัน
อ่าแม็กเหมือนกัน
นะครับเป็นแม็กยูโตนะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนตัว standard พื้นฐานของแม็กอันนี้ก็จะใช้พวกงานสับซอยทั่วไป
dimple แทบจะหมดแล้วเนี่ย
ใช่ค
เอือ
อทุกทุกเล่มเราใช้งานหนักจริงครับแล้วก็ตัวนี้ผมจะใช้เวลา
เออจริงๆอ่า
train น้องๆรับมีดด้วย อืม
แล้วนี้ล่ะ
อันนี้ยืนหนึ่งในใจเลยฮะเบอร์หนึ่งของผมเลย
โอ้
ทาคามูระ อาร์ ทู อันนี้ทาคามูระ อาร์ ทู นะครับเป็นมีดที่อันนี้เล่มนี้เข้าปีที่ห้าแล้วอันนี้ใช้ตั้งแต่ทำงานอยู่ในโรงในโรงแรมแล้วนะครับเป็นมีดที่แบบว่าถูกใจจริงอ่ะ <laughs> งานหั่นซอยนี่ไม่เคยกังวลครับ
หาก็ยาก
หาก็ยากใช่ครับตัวนี้นี่ยืนหนึ่งในใจก็คือมีแต่คนถามอยากได้ฮะตัวนี้
เออ เออ
อันนี้ต้องบอกจริงๆเลยว่าครั้งแรกที่เข้าไปเจอเจ้าเล่มนี้ใจตีแรกอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยากจะเข้าไปเพราะว่ารู้จักทาคามูระเลยไปสะดุดที่ด้ามสีแดง
อืม
เออเห็นด้ามสีแดงเอ้ยสวย
อืม
แต่พอมาใช้คราวนี้โอ้โหติดใจเลยฮะ
ใช่มันเหมาะมือเนาะใช้ง่าย
ใช่ใช่มันเหมาะมือใช้ง่ายแล้วก็งานละเอียดอะไรเงี้ยแล้วก็รับขึ้นคมง่ายด้วย นะครับระหว่างทำงานระหว่างวันเนี่ยไม่ต้องมาขึ้นหินรับมีดเลยนะฮะฝนนิดเดียวฮะคมกริบเลยนะครับเล่มนี้ยืนหนึ่งในใจเลย
โอเค ต่อไปเป็นเดบะ
อ่าเดบะอ่ะ
สองแบบเลย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องเล่าก่อนเมื่อเอ่อสามปีที่แล้ว อันนี้เล่มนี้สามปีแล้วนะฮะสามปีที่แล้วเนี่ยตอนเปิดร้านเลยออกมาเปิดร้านที่แรกไปซื้อเจ้าเล่มนี้มาก่อน ตัวนี้จะเป็นจริงๆมันจะอยู่ในชุดเดียวกับเจ้าตัวยานากิบะตัวนี้นะฮะก็จะเป็นแบรนด์ซากายซูรุเหมือนกันนะครับเหล็กชิโรกามิก็ดูจากสภาพอันนี้แล่ปลามาผมว่าเกินครึ่งตันนะฮะสามปีมาเนี่ยคือใช้แร่ทุกวัน
อืม
แร่กระหน่ำตัวนี้ผมกล้าพูดได้เลย ถ้าใครติดตามอย่างเพจร้านผมเนี่ยร้านเก่าจะรู้เลยจะเล่มนี้จะเป็นคู่บุญเลย เป็นตันฮะที่แล่มาจนตอนนี้เอาขึ้นหิ้งแล้วฮะ
อืม
ก็เลยเอาเจ้าตัวนี้มาใช้แทนนะครับ อันนี้เป็นมีดอ่าเป็นมีดเดบะขอโทษทีจากเมืองโทสะนะฮะตัวนี้เป็นตัว standard ของ CUTBOY นะครับเล่มนี้ราคาไม่สูงแล้วก็ใช้ดีมาก นะครับเล่มนี้ราคาแค่ สี่พัน เองสูงสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ๊ะระหว่างมีด handmade กับมีดโรงงานมันต่างกันยังไงพวกมีด handmade เนี่ยน้ำหนักการใช้งานของเขาจะดีมากนะครับ balance ของมีดเนี่ยดีมาก ก็ตอนนี้ก็หลักๆที่ใช้แล่ปลาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้แทนนะครับมาแทนคอลเลกชันสุดท้ายนี้เป็น คอลเลกชันของคุณมุรตะนะครับอันนี้สำหรับผมผมมองว่ามันเป็นงานศิลปะขั้นสูงนะโดยส่วนตัวผมก็คือเล่มนี้ไม่ได้ใช้งานซื้อมาเก็บ
มุรตะตอนนี้หายากมากแล้วแล้วก็เหมือนกับว่ากำลังจะเลิกผลิตแล้วเพราะว่า
ใช่
คนทำมีอายุมากแล้วก็
เออ
เริ่มตีไม่ไหวแล้วนะครับแล้วราคาเนี่ยจากที่เชฟอาซื้อตอนนี้อาจจะขึ้นมาประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
โอ้เก่งเก่งกำไร
พอมีดน้อยคนตีออกมาน้อยราคามันก็สูงตามธรรมชาตินะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อมีดที่ราคามันปั่นขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่โดยโดยส่วนตัวใช่โดยส่วนตัวผมชอบ
ก็เลือกเอา
detail มีดเขาเวลาเขาทำมันมันดู มันมันเป็นคุโรอุชิ ดำก็จริงแต่ว่าเนี่ยฮะการขัดการอะไรของเขามันดูเป็นธรรมชาติดีฮะ อันนี้นี่เหมือนซื้อมาไว้เก็บ นะครับไว้ดูต่างหน้า <laughs> แต่ว่าตัวที่ใช้งานก็มีเหมือนกันครับตัวนี้เป็นมีดของคุณมุรตะเหมือนกันอันนี้
อืม ก็เคยมีโคโรอุชิดำๆมาก่อนนะฮะ
ใช่หายหมดแล้วอันนี้ใช้งานจริงฮะ
อ่า
อันนี้ก็ปอกกระเทียมปอกหอมเป็นตันแล้วล่ะผมว่าเห็นไหมจนมันเริ่มเนี่ยเห็นไหม
เออ
ที่เห็นอย่างนี้นี่ไม่ใช่อะไรนะกด <laughs> งองอ
อืม
ใช้ปอกกระเทียม turn เวลาที่เหลาผักเหลามันนะฮะเป็นแบบ
อืม
basic cutting เหมือนที่น้องๆวิไลเขาเรียนกันนะฮะฟองดองอะไรพวกนี้ฮะอันนี้ใช้ turn ผัก
อืม
turn อะไรดีมากนะครับก็เช่นกันใช้งาน
อืม
หนักมากนะครับนี่อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันของผม
อืม อ่าโอเค
อ่า
นะครับอยากให้เชฟอาแชร์ความเห็นหน่อยเกี่ยวกับเชฟที่ อยากจะมีมีดเป็นเล่มแรกของตัวเองควรจะ
อ่า
มีคำแนะนำแบบไหนดีว่าซื้อยังไงหรือว่าควรจะ เลือกยังไง
อ่าโอเคสำหรับผมนะฮะน้องๆที่อยากจะได้มีดเป็นของตัวเองเล่มแรกเนี่ยอันดับหนึ่งต้องนึกถึงจุดประสงค์การใช้งานเป็นหลักก่อนนะครับว่าเราต้องการจะซื้อเนี่ยไปทำอะไร นะครับอันดับแรกมีด เลือกมีดที่ใช้งานจริงๆก่อนนะครับความสวยงามเราอาจจะอ่าโอเคขั้นเป็นลำดับที่สองก็ได้นะครับแล้วก็เลือกมีดให้ตรงจุดกับงานของเราให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ เอ่อมีดเวลาจะซื้อเนี่ยไม่แนะนำให้สั่งผ่านเน็ตหรืออะไรนะฮะควรจะไปที่ร้านแล้วไปลองจับดูนะครับให้เรารู้ว่าเล่มไหนเนี่ยมันเข้ามามันจะเขาเรียกอะไรมันจะเหมาะกับมือเราที่สุดนะครับนะครับ
แล้วสำหรับเชฟอาร์เนี่ยมีดมีความหมายยังไงมั่งสำหรับเชฟ
คือสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเชฟเลยนะเขาบอกว่าการหั่นเนี่ยมันมีผลต่อรสชาติเลยนะยกตัวอย่างเช่นต้นหอมถ้ามีดไม่คมอ่ะซอยไม่ละเอียดเกิดอะไรขึ้นครับเหม็นเขียวใช่ไหมครับ
อืม
หอมกระเทียมที่เวลาเราหั่นเราสับเราซอยเนี่ยถ้ามีดไม่คมมีดไม่ดีนะครับมันช้ำแล้วเป็นไงฮะเหม็นเขียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการหั่นการสับการซอยทุกอย่างเนี่ยมีผลโดยตรงต่อรสชาตินะครับมันเป็น
อืม
ปัจจัยพื้นฐานเลยนะครับ
อืม ก็เห็นด้วยเนาะ
ใช่
ก็โอเคก็หวังว่าจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมล่ะใช้มีดคมระวังนิ้วด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเนาะแล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่เชฟอาร์วันนี้ขอบคุณมากล่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ